รอฟังข่าวดีสื่อยันกลุ่มก่อการร้ายจ่อปล่อยตัวพ่อดิอาซ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์เด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า หลังจากถูกซอยเหลือคุณแม่ของดิอาซได้ร่วมเดินขบวนกับชาวเมืองนับร้อยชีวิตในการเรียกร้องให้เห็นการปล่อยตัวหลุยส์มานูเอล ดิอาซ พร้อมซอยกันจุดเทียนสวดภาวนาให้เขากลับมาอย่างปลอดภัยในเร็ววัน อัปเดตข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 สื่อยันกลุ่มก่อการร้ายจ่อปล่อยตัวพ่อดิอาซ สื่อโคลอมเบียประโคมข่าว กลุ่มก่อการร้ายจ่อปล่อยตัวพ่อของหลุยส์ ดิอาซปีกทีมลิเวอร์พูลในอีกบ่กี่ชั่วโมงข้างหน้า หลังมีการเจรจากับรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว เอ็นเตียมโปรายงานเมื่อ 2 พฤศจิกายนว่าดิอาซสตาร์ดังของประเทศกำลังสิได้รับข่าวดี หลังจากรัฐบาลแถลงหูข้อมูลว่ากลุ่มก่อการร้าย National Liberation Army เป็นฝ่ายลักพาตัวพ่อและแม่ของเขา ไปตั้งแต่วันเสาร์โดยคุณแม่ของเขาได้รับการปล่อยตัวหลังจากนั้นบ่กี่ชั่วโมงและบ่ได้รับบาดเจ็บ ต่อกรณีดังกล่าว สื่อของประเทศเสริมว่ารัฐบาลได้เจรจากับ ELN แล้วเพื่อขอให้ปล่อยตัวพ่อของดิอาซและได้รับคำตอบว่าพวกเขาให้สัญญาว่าจะปล่อยตัวเหยื่อในอีกบ่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ด้านเซมานานิตยสารของประเทศเผยว่าสมาชิกของกลุ่ม ELN บ่ฮู้ว่าสองผู้เคราะห์ร้ายที่พวกเขาลักพาตัวคือพ่อและแม่ของดาวเตะชื่อดัง หลังจากออตตี้ ปาติโนโตแทนฝ่ายรัฐบาลยืนยันว่าได้ข้อมูลมาว่ากลุ่มก่อการร้ายกลุ่มดังกล่าวอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุ ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์เด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า
หากใครกำลังมองหาเว็บสำหรับการพนันบอล เราขอแนะนำ Soccer 99 สุดยอดเว็บไซต์แทงบอลออนไลน์สำหรับคอบอลเว็บเดิมพันครบวงจรที่เปิดให้บริการหลากหลาย แทงบอลครบทุกลีก ทั้งบอลเต็ง บอลสด บอลชุด และบอลสเต็ป แทงได้ตั้งแต่ 2 ถึง 15 คู่ และมาพร้อมกับโบนัสคืนค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 0.5% แทงได้ไม่มีขั้นต่ำ เรทราคาน้ำที่ดีที่สุด สามารถสนุกได้ทุกที่บนโทรศัพท์มือถือ มั่นใจทุกการเดิมพันไม่ผ่านเอเย่นต์การันตีความมั่นคง ปลอดภัย สร้างรายได้ง่ายๆ มีแอดมินให้คำแนะนำตลอด 24 ชั่วโมง อย่าช้ารีบมาสมัครสมาชิกแล้วมาสนุกกันกับ Soccer 99